นกที่บินไม่ได้อะอาจจะไม่ใช่นกที่ไม่พยายาม แต่เป็นนกเพนกวิน Angry Bird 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 นกที่บินไม่ได้อะอาจจะไม่
ใครมามองเธอก็อยากจะแช่งให้ตาบอด ใครมาคุยกับเธอก็อยากให้น้ำท่วมปอด แลกเบอร์แลกไลน์ก็ให้กระเป๋าตังค์หาย กระวนกระวายจนพิกลจริต